สวัสดีครับผมอาจารย์โยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเทคนิค Economy Picking กัน ตัวอย่างนี้อยู่ใน Key A minor scale นะครับ ผมจะเล่นแบบนี้ ถ้าเป็น Alternate Picking เราจะเล่น pick ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น แต่เป็น Economy Picking นะครับ ให้เราเล่นลง ขึ้น ตรงนี้ให้เรียกว่าถลายลงนะ สังเกตตรงนี้การต่อเนื่องระหว่างสายที่สองนะครับ กับสายที่หนึ่งให้ดี ตรงนี้เราทำการถลาย pick หมายถึงว่าการออกน้ำหนักเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กวาด pick ลงไปคล้ายๆกับ sweep หลังจากนั้นก็ทำการ alternate ต่อครับ ด้วยการเล่น pick ขึ้น แล้วก็ลง โอเค ช้าๆอีกครั้ง แต่ไอปัญหาจุดเนี้ย ถ้าคุณดีดแบบนี้ลง แล้วชะงักแล้วก็ลง ไอ้ตรงนี้มันก็จะมีความรู้สึกที่ไม่แตกต่างกับ alternate picking นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ของมันก็คือกวาดลงเลย นี่คือจุดสำคัญของ economy นะครับ ออกกำลังทีเดียวตอนกวาดลง เออสำหรับในช่วงเริ่มต้นเล่นนะครับ ให้เริ่มเอ่อเริ่มต้นเล่นหนังเอ็กซ์ไซส์ที่หนึ่งก่อน ระหว่างอยู่ที่เอ่อสายสองกับสายหนึ่งก่อน แล้วพอคล่องแล้ว เดี๋ยวเรามาลองฝึกเอ็กซ์ไซส์ที่สองกันครับ ซึ่งมันจะเป็นการเล่นทั้งหมดหกสายแล้ว ทีนี้ก็จะมีสำเนียงที่เอ่อค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับ Economy Picking นะครับ สำหรับเทคนิค Economy Picking นะครับ ให้เราไปเริ่มเล่น ฝึก Alternate Picking ก่อนนะ จนเรามีความชำนาญมีความเคยชินกับการเล่น pick แบบดีดสลับก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอยู่ดีก็มานั่ง ฝึก Economy เลยนะครับ มันก็จะสำเร็จยากนิดนึง แล้วก็ไปฝึก Sweep Picking ให้เรารู้จักเทคนิคการกวาดลงก่อนนะครับ ขอย้ำว่าการกวาดลงคือการถ่ายน้ำหนักเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อหนึ่งเที่ยว เช่นลงก็คือถ่ายน้ำหนักครั้งหนึ่ง มันจะไม่ใช่การเล่นชะงัก อย่างนี้ผมเล่นกี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช่ไหมครับ การกวาดลงก็คือครั้งเดียวเลย อะไร อย่างไรก็ดีผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้รักและชอบฝึกกีตาร์ บ้างไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเหมือนเดิมนะเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ